อยากขาวจะกลางระหว่างสาย
100 กรัมนะคะ ไม่ได้มา 50 60 100 กรัมใช่แล้วไม่ใช่สบู่ละลายง่าย
100 กรัมใช่ไหม ไม่ใช่ 50หรือ 60 กรัม
ที่สำคัญไม่ใช่สบู่เอียด สบู่เอียดเนี่ยเขาเป็น base ของโซดาไฟ กัดหน้าแล้วทำให้หน้าเป็นฝ้า
โอ้
อันนี้ของเรา base จากน้ำมันมะพร้าว ซึ่งทั่วโลกโดยเฉพาะยุโรปชอบมาก
ตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมด
อ่า
40 ก้อนเหลือ
40 ก้อน
160 ก้อน
160ก้อน
แม่อย่ายอม
ไปครับไปครับมาครับ คือสบู่ตัวนี้หอมมากๆคือ
ค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนใครที่เพิ่งเข้ามานะเฮ้ยมีคนบอกว่า3ก้อนส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะส่ง
สามก้อนส่งฟรีใช่ค่ะ
3ก้อนส่งฟรีนะทุกคน
โอ้โห ตอนนี้ยอดขึ้นอย่างเร็วมาก 50 ก้อนไปแล้ว 55 ก้อนแล้ว
55 ก้อนแล้ว
55 ก้อนแล้ว
ขอบคุณครับมาครับมาใครที่อยากจะจัดนะวันนี้คือสบู่ตัวนี้เนี่ยมีกลูตาไทโอนด้วยคือใครที่อยากจะผิวขาวผิวแบบกระจ่างใสนะแล้วตัวนี้เป็นสบู่ใช้แล้วไม่เอียดคือบางคนใช้เนี่ยบางทาสบู่ไปแล้วมันจะแห้งผิวมันจะเอียดหรือบางคนรูขุมขนกว้างตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูนะครับทุกคนใครที่อยากจะจัดบอกเลยว่าจากราคาปกติ259ไลฟ์นี้เหลือแค่99นะครับทุกคนต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีขึ้นห้างด้วยคือในห้างเขาบอกเลยว่าไม่จัดโปร เวลาแบบขอร่วมรายการหรืออะไรไม่เคยร่วมรายการเลยนะครับแต่ว่าในไลฟ์นี้เหลือ99นะครับ100กรัมจัดเลยนะครับทุกคนใครอยากจะจัดนะเอาไปฝากพ่อฝากแม่หรือเอามาฝากผมผมก็อยากได้ตอนนี้โทรศัพท์ผมไปไหน
70 ก้อนแล้วค่ะ 70 ก้อนแล้ว
70 ก้อนแล้วขอบคุณนะครับ ลดฝ้าไหมครับเขาถาม
อยู่ตรงนี้ตลอดที่ลูกค้า
ลดฝ้าไหมครับ
คือช่วยในความขาวกระจ่างสว่างใส
ไม่ใช่ในเรื่องของขนาดนั้นถูกไหม
ฝ้า ไม่คือถามว่าพอขาวเนี่ยฝ้ามันจะดูจางลงโดยอัตโนมัติ
คืออาจจะไม่ใช่โดยตรง
แต่เราจะไม่ใช้คำว่ารักษาแต่ลองดูรีวิวว่าฝ้าเขาเป็นไง ไม่ใช้คำว่ารักษาดูรีวิว
ดูรีวิวได้เลย ใช
ของเราเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า500รีวิว
่ สั่งแล้ว4 ก้อน 80ก้อน
80 ก้อนแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เร็วมากเร็วมาก
เอาเหรอ
เร็วสุดๆเร็วทำสถิติด้อมนี้เลิศสุดปรบมือ
ต้องดม
ดอมนี้เลิศสุดเขาบอก
น้องบอสภูมิใจในตัวเองได้เลยลูกแม่ยกเลิก
เดี๋ยวขอไปหลังไมค์หาคนในด้อมสักคนเดี๋ยวโอนเงินไปให้ในด้อมแล้วเหมาก่อน
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วแหละพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้า
รีบรีบกดรีบกด
ถ้าภายใน2 นาทีนี้หมดนะ
พรีเซน
พรีเซนเตอร์ต้องเข้า
เฮ้ย
แม่อย่ายอมแม่อย่ายอม
ผมต้องใส่ชุดวัวปะเนี่ย เอาละเป็นพรีเซนเตอร์แบบใส่ชุดวัว
น้องถ้าน้องใส่ชุดวัวพี่ขอรีบดมวัวได้ปะ กูจะโดนไหม
ปิวตึ้ง เอาละครับเอาละครับใช่คือพรีเซนเตอร์อาจจะเข้าได้นะ
ป้าวัว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับใครที่เพิ่ง โทษติดนะครับ
เสียงหายจ้า เสียงกลับมาแล้วหรือยังคะ
บอสอมรินทร์นะลูก
กลับมาแล้วนะครับฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวพรีเซนเตอร์เข้านะลูก
เดี๋ยวออกเดี๋ยวมันจะออก
พี่ขาตอนนี้นะคะ
ฮัลโหลติดยังติดยัง
43 คนยังไม่เช็ค
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
43 คนที่อยู่ในตะกร้ายังไม่จ่าย ถ้าจ่ายนี่ยอดหนุ่มพุ่งเลยนะลูก
43 คน แค่กดยืนยันออเดอร์นะถ้ากดชำระนะครับทุกคนบอกเลยว่ายอดพุ่งนะทุกคนอย่าลืมกดชำระกันด้วยนะเพราะเราเช็คเป็นตะกร้าตะกร้าไปเนาะไม่ได้จบไลฟ์แล้วก็คือถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันนะครับทุกคนดังแล้วเนาะดังแล้วใช่ไหม
ดังแล้วค่ะ
ดังแล้วครับผมเนี่ยดังแล้วตอนเนี้ย
เลิศ
นี่
น้องดังดังปัง
พี่
100 ก้อนแล้ว 100
100 ก้อน
อีก100 ก้อน
อีก100ก้อนอีก100ก้อน
สถิติ
ด้อม
โอ้
แล้วทั้งรัฐพรุ่งนี้ต้องขึ้นข่าว
เลิศ
มีแบบ
ด้อมน้องเลิศมากค่ะ
มีกะละมังไหมครับ
กินเยอะนะเอาน้ำด้วยเปล่ามาให้กินด้วยนะคะ
มีกะละมังไหมน้องถามแล้ว
แบบว่า มีกะละมังไหม
อ๋อจะต้อง
เออ
เอา
110 ก้อนแล้วค่ะ
110ก้อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่ายเงินเลยคนที่กดใส่ตะกร้าตอนนี้จ่ายเงินด่วนนะคะ
มีคนบอกไหนบอกว่าเสีย ยังไม่เสียมีคนที่คิดว่าผมเสีย
ใช่ โอ้มันเป็น fake news เนาะที่รัก
นี่พี่ก็ตกใจ
เนี่ย
น้องน้องจ้างมาได้ยังไง พี่เห็นงานส่งเขาแล้ว
มันเป็น fake
ไปยันงานเลยเหรอพี่
ใช่
โอ้โห
มีภาพไง
หอมไหมหอมครับเป็นน้ำนมฮอกไกโดนะคนเป็นนมจากญี่ปุ่นนะเป็นกลิ่นฮอกไกโดแบบ นมหอมมากนะครับทุกคน
น้องบอสมันดับกลิ่นได้ด้วยนะ
ใช่มันดับกลิ่นเหรอ
พี่ตานี่ไปออกกำลังกายแต่กีฬา
อ๋อ
เหม็นมากกลายเป็นหอม
ไอเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
พิสูจน์เอง
แรงเวอร์
พี่พิสูจน์มาแล้ว
<laughs> อีกตะกร้าอีก100ตะกร้าให้เต้นโอ้โหจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาฟองให้ดูฟองให้ดู
เดี๋ยวเราให้ดูฟอง หอมมากทุกคนล้างหน้าได้ไหมล้างได้นะครับล้างได้ทั
อ๋อตัวนี้ล้างห้น้า
งใช่
เน้นล้างหน้าแล้วก็ฟอกตัวได้ด้วยใช่ค่ะ
ในล้างหน้าถูกไหม คือฟอกตัวได้ด้วย
ใครอยากได้คริสตัลสกิน
เขามีคนถามครับ
ฮะ
อันนี้ใครผลิตมีหมายถึงว่า คิดสูตรมาใช่ไหมอันนี้มีคน
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นสูตรของเราเอง
ถาม ใช้เป็นนมฮอกไกโดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นนมฮัก
ใช้วัวตัวผู้หรือตัวเมียครับ
อ๋อ วัวตัวเมียเพราะมันมีนมเยอะ ตัวผู้นมมาจากไหนก่อน
นี่ แล้วตัวผู้จะเอานมให้จากไหน
แต่ถ้าน้องเป็นพ่อวัวพี่จะรีบ ยังไม่เลิก
เดี๋ยวให้ดูฟองเดี๋ยวให้ดูฟองสักครู่สักครู่ หอมแบบนี้ดมๆลงมาโอเค จุดซ่อนเร้นใช้ได้ไหมครับ
ผิดระเบียบ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
อ่อนโยนเพราะว่า
ได้คุณแม่
ที่รักสบู่นี้ใช้ได้ตั้งแต่กี่ขวบนะเด็กอะ
7 ขวบ
7 ขวบ
7 ขวบขึ้นไป
อ๋อไม่ 3 ขวบ
3 ขวบ
3 ขวบ
สบู่ใช้ได้ตั้งแต่3ขวบขึ้นไปได้เลยนะ
เพราะว่ามันมีกลูตาไทโอนสารสกัดจากน้ำน
กลูตาไทโอน น้ำ
มวัวฮอกไกโด
นมวัวฮอกไกโด
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสเต็มเซลล์จากกลีบกุหลาบ
เขาขอดูฟอง
มีสเต็มเซลล์จากกลีบกุหลาบสเต็มเซลล์กลีบกุหลาบนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวล็อกอายุของผิว
กระตุ้นสร้าง ก็คือผัดเซลล์ผิวประมาณนั้นไหม
คือต้องบอกเลยว่าล็อกความแก่
เป็นล็อกความแก่
ย้อนวัยผิว
ก็สำหรับคุณยายหรือพ่อแม่ที่อายุ50อยากจะล็อก
อยากจะล็อกเป็นสาวเซ็ก
ผิวในช่วง 50ไว้
มา
มาลองฟองลองฟอง
น้ำมาแล้ว
เตรียมทดลองเลย
ตอนนี้เหลืออยู่80ก้อนสุดท้ายรีบด่วนเลยนะคะ
80ก้อนสุดท้ายนะครับทุกคน
น้องบอสจะถูให้ดูแล้วนะครับ
อุ้ยน้องบอสจะถูเหรอบอสจะลืมดมก่อนนะ
อุ้ย ถูสบู่ค่ะ
ค่ะ
เติมยกนะ
เอาเลยจ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับ
ยัง
ขอบคุณนะครับ
คาร์บอย
อ๋อ
ช่วยเขา งงมาก
ฉันมีโลก
ตื่นเต้น
หอมมากเลยอะ
สุดท้ายรวมแค่บอ
หอมมากค่ะ
อะไรเอ่ย
เราชอบดมอ่ะ
บอสทำไมชอบดมอ่ะลูก
อย่าดมอย่างเดียวถูด้วย
ฮะ
มันต้องดมก่อน
ถูด้วยถูด้วย
ต้องดมก่อนแล้ว
แต่มันหอมจริงนะ
อ่ะ
ก็
อันนี้น้องไม้นะภาษาสีนี่ถูตลอดนะไปดูน้องไม้แฟน
ทั้งไลฟ์เลยเหรอครับ
ตลอดคลิปถู
อ๋อตลอดคลิป
หรือว่าบอสจะลองฟอกเลยไหมคะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นผิวให้ดูเราขึ้นผิวให้ดู
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ขึ้นผิวให้ดู
ให้น้องลงน้ำไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวใครจะขึ้นให้น้องขึ้นผิวขอ20แชร์
โอ้ย
20แชร์ขึ้นผิว
ขึ้นผิวไม่ได้ขึ้นได้แค่ตรงนั้นแหละ
ก็ขึ้นผิวนี่
ผิวนั่นแหละ
หมายถึงว่า
ไงผิวเขาผิวหนัง
พี่จะให้ไปขึ้นผิวตรงไหน
งง
ขึ้นผิวหนังในที่มือ
ไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทางนะครับ
กดโอนเลยจ้า
กดโอนนะครับจิ้มจ่ายจบเลยนะครับทุกคน
จิ้มใจ
อุ้ย
ใจ
จ้า
เอา น้องไม่ get
อะไรอ่ะ
น้องไม่ get จิ้มใจจบแล้วน้องไม่ get น้องมองกล้องสิคะน้องอย่ามามองตรงนี้ใจมันจะหวั่นไหว
คืออะไรอ่ะ
เนาะคนแก่ๆเยอะตรงเนี้ย
ในนี้มีแต่ป้า
มีแต่ป้าหวั่นไหวอยู่
เอาละครับอุ้ยขึ้นฮอตจะ500แล้ว
เลิศ
ต้องแตกอีกต้องแตกอีก
หุย นี่แค่เอาจุ่มนะเนี่ยคือเห็นปะกลิ่น
จุ่มยังไม่ได้ฟอก
ยังไม่ได้ฟอกเลยอ่ะ
ยังไม่ได้จิ้ม
อุ้ย
ยังไม่ได้จ่าย
เออ
จอ
จบ
จบ คืออะไรอ่ะ
อยากให้จบโอนมา
จัดให้จุก
มาครับเดี๋ยวเราฟอกให้ดู
จิ้มจุก
เฮ้ยนี่ฟอง
เดี๋ยวน้องบอสจะจัดให้จบ
พี่ตา
จิ้มจกแล้วก็จุก
จุกด้วยเลิศ
น้องถูอย่างนี้ฟองมันจะขึ้นเป็นน้ำนมเลยลูก
อะไรเนี่ย อุ๊ยฟองดีจังเลยเนี่ยไปถูเดี๋ยวเขาจะ
ไปช่วยน้องถูหน่อยไปช่วยน้องถูหน่อย ไม่ช่วยนิดนึง
ไปช่วยแล้วแฟนเขาจะด่าเวลาถู
เนี่ยฟองเขาแบบฟูมาก
มันต้องอย่างนี้มันจะฟู
ฉันกลัวมากเดี๋ยวเธอโดนฉัน
มา
จิ้มจุกใจ
เขาบอกให้ไปช่วยถูน้อง
เบิกตัวผู้ชาย
นี่
ถูนะ
นะคะ
ฟองเยอะมาก
เปิด ช่วย ถูถู
ถูแรงๆถูแรงๆ
<laughs>
อุ้ยเบาๆค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
อุ้ยดูสิคะดูสิคะเธอ
โอ้ฟองขึ้นดีมากค่ะ
เป็นฟองนะครับเป็นฟอง
ฟองละเอียดนุ่ม
ฟองมันนุ่มมาก
<laughs>
ฟองละเอียดนุ่ม
ฟองดีมาก
ต้องบอกว่าตัวนี้
ฟองนุ่มละเอียดมากค่ะพี่หาฟองนุ่มไหมคะ
<laughs>
เขาบอกฟองหล่อมาก ฟองหล่อมากมีเหรอจิ้มจ่ายจบพี่สาวเห็นไหมทุกคนมาแล้วพี่สาวพี่สาวเห็นหรือยัง
ฟองนุ่มไหมคะ ยายหรือเปล่า
พี่สาวพี่สาวนะคะ
ยายหรือเปล่า ฟองนุ่มไหมคะ
ไม่เขาให้ระวังพี่สาว
อ๋อระวังอ๋อ
ใช่
พี่สาวคือใครอ่ะ
แล้วกัน
หุยนี่ฟองเต็มๆอ่ะเดี๋ยวล้างฟองล้างฟองมีน้ำเปล่าไหมครับน้ำเป็นน้ำ
ไม่งงเนาะ มีน้ำเปล่าไหมคะ
มีน้ำเปล่าไหม
งั้นเดี๋ยวผมมา ไป
ถ้า ไม่ถ้าน้องไปคนจะลงไหมอ่ะเปลี่ยนน้ำให้น้องดีกว่าน้องห้ามไปห้ามไปค่ะห้ามไป
เปลี่ยนน้ำเหรอ อ่ะได้ได้ได้ โอเค
น้อง
ถูอยู่นั่นแหละค่ะบอสถูรอ
โอเค รอ
อ่ะเร็วๆลูกเผื่อได้เป็นพรีเซนเตอร์วัววัวั
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีคร บ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับบอกเลยว่าสบู่ตัวนี้นะครับหอม
ลูกเช็ดมือก่อน
หอมไอ้นี่มากหอมน้ำนมฮอกไกโดนะครับทุกคน
ใครที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์เขาช่วยดับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
กลิ่นด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่
save บอสเขาบอก save บอสเห็นไหมล่ะ save บอส
ใช่ปะ
เจ๊บอกแปลว่าอะไร
ก็ save น้องไงที่พวกเราไปทำกับน้องแบบนั้น
save น้อง น้องโดนแกง
เสียงแตกไหมไม่แน่ใจครับเสียงแตกหรอ
ไม่แตกแล้วนะไม่แตก
ปกตินะทุกคน
อ่ะเหลืออีกเท่าไหร่คะ
แป๊บนึงใจเย็นนะคะตอนนี้วิ่งไปถูมือมายอดขึ้นนะ
หุย เอาละครับสวัสดีครับ สั่งแล้ว2ก้อนขอบคุณนะครับ
ดีมากน่ารักมากจ่ายเงินกันด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมชำระเงินนะคะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยโปรดีมากๆจากปกติ259ตอน
40 ก้อนสุดท้ายกำลังจะทำลายสถิติแล้วนะคะ
40ก้อนสุดท้ายนะครับ 40ก้อนสุดท้าย40ก้อนสุดท้ายนะครับทุกคน
กำลังจะทำลายสถิติแล้วนะคะ
ฮอต500แล้วเหรอโอ้โห
อันนี้ทิชชู่เปียกค่ะ
เลิศมาก
ขอบคุณครับ
พูดไปก่อน
พูดไปกันค่ะ
น้องบอสขายเก่งสดใส
ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ซื้อ 3จ่าย 3เรียบร้อยแล้ว
พี่ๆถามว่า
เหลืออีก
โอ้ย
ใช้แล้วมือนุ่มไหมคะนุ่มเนาะ
มือนุ่มเลยมือนุ่ม มือนุ่มเลยครับทุกคน
นุ่มลื่นเลยนะคะ
ใช่ กลิ่นหอมด้วยกลิ่นติดด้วย
นุ่มลื่นใช่ใช่ค่ะ
มันไปไหน
กลิ่นติดอยู่3 วันนะเนาะ
3 วันเลยเหรอ
3 วันค่ะ
ก็คือไม่ต้องอาบน้ำ
ไม่ต้องอาบ
เลิศ
หอม
หอม
หอมจริงค่ะมือนุ่ม
เอา
อุ้ยเอาเลยเหรอต่อเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวต่อเลยนะคะเดี๋ยวต่อเลยของที่น้องชอบเดี๋ยวตะกร้าต่อไปจะเป็นของที่น้องชอบเลย
ต่อค่ะต่อค่ะ ของที่น้องชอบ
ไหนเราจิ้มทันไหมเนี่ยเราจิ้มทันไหมเนี่ยยังไม่ทันจะได้จิ้มเลย
ใครจิ้มให้น้องไหม
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วนะคะต้องไว่เลยแต่ตอนนี้ตะกร้าต้องครบต้องจบต้องหมด
ใช
รอชำระอยู่นะคะตอนนี้
รอชำระอยู่ 73 คนค่ะ
โอ้
ใช่ 73 คน
รอชำระ
รอชำระ
รอชำระ อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะครับทุกคน
ฝากชำระด้วยนะคะ support ผู้ชายคนนี้ด้วยครั
ใช่ อืม
บ
ฝากกด support ด้วยนะครับ support ด้วยนะครับ สบู่ช่วยเรื่องอะไรครับ คือช่วยเรื่อง
กระจ่างใส
กระจ่างใส ต้องบอกว่าตัวนี้มีกลูตาไทโอนนะครับทุกคนใครที่อยากผิวขาว
ใช่ค่ะ
ขาว
กระจ่างใส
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 คือตัวนี้ช่วย แล้วก็ยังมีตัวสเต็มเซลล์ของกุหลาบถูกไหมกลีบ
กลีบกุหลาบ
ค่ะ
กุหลาบใช่
น้องเลิศนะ
ใครที่อยากจะจัดนะ
น้องรู้หมด
คือบอกเลยว่าวันนี้ใช้แล้วมือนุ่ม หอมหอม3 วันเลยถูกไหมครับ แต่ว่าก็แนะนำให้อาบน้ำทุกวัน
ฟอกได้ทั้งหน้าและตัว
ดับกลิ่นใครที่
กลิ่น
นะคะ
มีกลิ่นตัว
ติดถูกไหมครับ
ฟอกได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ
อันนี้เป็นวัวเหยียบโลก
อุ้ยวัวเหยียบ
ดับกลิ่นทั้งหมด
อ๋อวัวเหยียบโลก
อ๋อเลย
เต่าเหยียบโลก
เอ อ
วันนี้วัวเหยียบโลก
อ่า
หนึ่งก้อนใช้ได้นานไหมคะ
เดือนหนึ่งค่ะ
ใช้เดือนกว่าเลยฮะ
อุ้ย
มันละลายช้ามากค่ะพูดเลย
ละลายช้าค่ะ
เราไม่ได้ทำมาในเทคนิคที่ละลายเร็ว
วิจะฮอต600แล้วทุกคนจะฮอต600แล้วนะ
Oh my god
เอาละครับ
โอ้ my god มาม่าบอก
ลองเข้าไปในห้างนะราคานี้เราไม่ลดไม่ร่วมโปรใดๆวันนี้เรามาร่วม
คือมีขายใน
จัด
โปรให้น้อง
ห้างเป็น
พิเศษ
บอส
ราคา 259
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ในไลฟ์
น้องบอสอยู่โชว์เลย
ในไลฟ์น้องเท่านั้น
ให้ดูราคาเห็นไหม
อ่า
259
มา
เป็น 259 จริงๆนะทุกคน
30 ก้อนสุดท้ายค่ะ
30 ก้อนสุดท้าย
30ก้อนสุดท้ายค่ะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมด
ก้อนหนึ่งใช้ได้นานไหมครับ
เป็นเดือนนะ
ก้อนหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนค่ะ
เป็น
ใช้ได้เป็นเดือนแล้วนะทุกคน
แต่ถ้าใช้ฟอกทั้งบ้านเนี่ยบ้าน4 คนก็ใช้ได้20 วันนะแต่ถ้าคนเดียวใช้ได้เดือนครึ่งต้องถามว่าเขาใช้กันกี่คน
อ๋อ
เพราะอย่างบ้านพี่เนี่ยใช้กัน5 คนใช้ได้
ใช้กับหน้าได้ครับ
ใช้กับหน้าใช้กับตัว
เหมาะกับใช้กับหน้ามากตัวนี้ใช่
ใช่เน้นใช้กับหน้าเลยค่ะปรับสีผิวกระจ่างสว่างใสด้วยกลูตาไทโอน
ไม่ต้องออฟฟิศนะ
ล็อกความเหี่ยวย่นของผิวด้วยสเต็มเซลล์จากกลีบกุหลาบ
ในลิ้นชักของ
ครับผม
และช่วยในเรื่องความนุ่มฟูด้วยน้ำนมวัวฮอกไกโดค่ะ
เยอะมากปักหมุดให้อีกรอบนึงแล้วนะคะ 25 ก้อนสุดท้ายด่วนๆให้อ่านใส่เราด้วยค่ะ
25 ก้อนสุดท้ายนะครับ มาครับมาครับ
เสียงบอสเบานะคะ
จริงเหรอเบาโอ้
พี่แหกปาก
ขอบคุณครับ
เสียงเราดัง
ขอบคุณครับ
เสียงน้องบอสดังแต่ว่าเสียงเรามัน
ใช่ดังกว่า
เอาละครับสวัสดีครับคุณขอบคุณ First นะครับขอบคุณ First
กดเลย
ใช่ First กดเลย
เฟิร์สอยู่แถวนี้หรือเปล่าลูก
เฟิร์สกดด่วนนะคะ
<laughs> สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เดียไม่กดนะลูกเดียไม่กดนะ
เหน็บไว้ได้เลย
ห้ามพนักงานกดนะคะ พนักงานจะรู้ว่า
ใช่คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ อุ้ยของขวัญเต็มเลย เนาะ เมื่อกี้เหน็บแล้วมันเสียงเบาปะ
เหน็บไว้เลยดีกว่า
ถูกดีที่สุด
โอเค
โอเค
จ่ายกันแล้วนะคะ จ่ายกันฉ่ำแม่แม่น่ารักมาก
ปึ๊บ
น่ารักมาก้ค่ะ
จ่ายกันแล ว จ่ายกันแล้วจ้ะ15 ก้อนสุดท้าย
15ก้อนสุดท้ายครับ
เร็วมาก
15ก้อนสุดท้ายใครที่ไม่ทันคือไม่ทันแล้วนะคือถ้าอยากได้คือก็ไปซื้อที่ห้างแล้วก็ราคา259นะครับทุกคนใครที่ไม่ทันนะบอกเลยก็คือพลาดแล้วสำหรับไลฟ์นี้คือเหลือแค่99เองนะครับทุกคน ใครที่อยากจะจัดนะสบู่ตัวนี้เป็นรูปบัวด้วยนะเป็นแบบ บัวแล้วคือเป็นต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รูปบัวแต่เป็นกลิ่นแบบน้ำนมฮอกไกโดนะครับทุกคนใครที่อยากจะจัดนะตัวนี้มีกลูตาไทโอนนะครับช่วยในเรื่องผิวขาวก็จ่างใสนะครับนี่ให้ดูแพ็กเกจ เห็นไหม
จะหมดยังจะหมดยังเช็คด้วยเช็คด้วย
น่ารักมาก
ไม่ได้นะพี่
พี่
จะหมดยังจะหมดยังไม่แน่ใจ เหลืออีกกี่บ้านครับเหลืออีกกี่บ้านเดี๋ยวให้แอดมินเช็คด้านหลังบ้านนะครับทุกคน สั่ง2ก้อนขอบคุณนะครับเอาไปใช้ได้นะ
ตอนนี้ตะกร้าแตกเป็นหนึ่งตะกร้าและเหลืออีกหนึ่งตะกร้าที่กำลังจะแตกค่ะ
เหลืออีกหนึ่งตะกร้าที่กำลังจะแตกนะครับทุกคนใครอยากให้ตะกร้าแตกจัดเลยนะครับฮอต600แล้วเหรอ
600แล้ว
ขึ้นฮอต600แล้วครับ
ขึ้นฮอต600แล้วครับขึ้นฮอต600แล้ว จัดไปแล้ว3ก้อนอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะ
นะคะ
ใครกดเข้าไปแล้วอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะครับคือต้องบอกว่าดีทุกตัวเลย คนนะครับตอนนี้บอกเลยเป็น super sale สุดๆคือใครที่อยากจะจัดนะครับโปรนี้ดีมากๆใครอยากได้ตัวนี้เป็น soap milk
ค่ะ
สบู่นมวัว
เหลืออีกกี่ก้อนคะอีกกี่ก้อน
เนี่ยค่ะมันคือพอดีระบบเนี่ยทำให้ระบบถึงขั้น error นะคะ
ตอนนี้ error เหรอ
ค้างไปแล้วเลยค่ะค้างไปแล้ว
ใช่ครับใช่
วันนี้
สักครู่สักครู่
อะไรอ่ะ
ถึงขั้นหลังบ้านสรวน
อีกประมาณ 7-8 ก้อนนะคะ 7-8 ก้อน
อุ้ย 8 ก้อนค่ะ
7-8 ก้อน
วิ
ไม่ถึง10นะคะ
แม่ตะกร้าต้องแตกอีกนะคะ
บอต้องบอก support ผู้ชายคนนี้
5ก้อน5ก้อนอีก5ก้อน
5ก้อนสุดท้าย
5ก้อนสุดท้ายครับทุกคน
หวาน
ใครอยากจะจัด5ก้อนสุดท้าย หมดแล้วยังหมดหรือยัง5ก้อนสุดท้ายไม่ทันคือไม่ทันแล้วนะครับ99นะครับจากปกติ259นะครับเป็นสบู่นมวัวนะครับผมบอกเลยว่าเป็นสบู่ในห้างนะคือคุณหมอทำเองเลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าราคาปกติ259ตอนนี้เหลือ99นะครับเป็นกลูตาไทโอนด้วยหมอไว้ล้างหน้านะครับแล้วก็ใครที่มีสเต็มเซลล์ด้วยมีสเต็มเซลล์กลีบกุหลาบคือตัวนี้ช่วยในเรื่องแบบผลัดเซลล์ผิวถูกไหม
แล้วเราเป็นสบู่ในห้างนะ
ใช่ค่ะทำให้ผิวเนียนด้วยนะ
ทำให้ผิวเนียนนุ่มฟูนะครับทุกคน
เร็วๆรีบจ่ายตังค์เร็วอยากให้เห็นตะกร้าหมดตะกร้าหมด
มาเตรียมโซเอากันเลยนะครับทุกคน
โชว์ศักยภาพของแม่ยก
ชาวด้อมเราบอกเลยขึ้นฮอตแบบ623แล้วนะเนี่ย
ราคาถูกแบบนี้บอสเท่านั้นจ้า
ใช่อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะครับทุกคนเตรียมโซเอาแล้ว
มาเลยค่ะมาเลยค่ะเตรียมโซเอาแล้วเตรียม
เหลืออีก
เตรียมโซ
โซเอาแล้ว
3 ก้อนเหลืออีก3 ก้อนสุดท้ายค่ะ
เอาแล้วเหลืออีก 3 เหลืออีก 3 อีก3ก้อนอีก3ก้อนนะครับทุกคน หอมหรือใครที่ช่วงสงกรานต์นี้เอาไปเป็นของฝากได้ใช่ใครที่แบบอยากจะไปฝาก
กราบผู้ใหญ่
ใช่กราบผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าน้าตาน้าอายน้าอายอะไรน้าอาย
นะอาลูก
น้าอานะครับใครที่อยากจะจัดนะรีบจัดหมดแล้วเหรอ
น้ำหวาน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 โชว์หน้ากล้อง
โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
หมดค่ะ
หมดจริง
หมดค่ะหมด
จำนายหมดแล้วโอ้โห
หมดจ้าจำหน่ายหมดแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณทุกคนนะครับ
บ
น้องบอสเก่งมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการให้
ว้าว
ไม่มันทำ flash sale ไว้ใครทำ flash sale อะไรไว้เนี่ย
มีสินค้าทั้งหมดกี่ตัว <laughs> เอาหนุนทันไหมเนาะ
899นี่ อันนี้กันแดดที่หนูชอบไงลูก
ต่อไปเลยไหม โอเค
หมดแล้วยกออก อย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะใครที่อยู่ในตะกร้าอย่าลืมชำระเงินนะคะ
กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวพูดไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งปักหมุดนะคะแป๊บนึงค่ะ
อย่างเนาะอย่างเนาะ
เดี๋ยวเพิ่งปักหมุดนะ
โอเคเอาคุยเล่นคุยเล่น
รอกดยืนยันออเดอร์ให้ครบ
ใช่อย่าลืมกดยืนยันชำระกันด้วยนะครับทุกคน
พรีเซนเตอร์เข้านะ จ่ายครบพรีเซนเตอร์เข้านะ
ต่อไปขอตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์ นี่
ตัวนี้คือน้องชอบ
ชอบชอบ
เมื่อกี้ถึงขั้นลั่นวาจาว่าอยากได้15ลังกลับบ้าน
อยากได้ 15ลังนะ
นี่พอบอกว่าชอบพี่ปรับราคาลงอีกเลยนะ
จริงเหรอ
อันนี้นี่คุยปรึกษากันอยู่ คือลดลงอีกเลยให้เฉพาะ FC น้องบอสเท่านั้น
อ๋อ
นำเสนอคูปอง
ขายกันเองราคาแบบ ไม่เคยทำราคานี้มาก่อน
แล้วไม่ให้พนักงานกดด้วย
ไม่ให้
ใช่ไม่ให้ไม่ได้
ไม่ให้พนักงานกด
พนักงานเรา80คนกดก็หมดลูก
อ๋อ ก็คือเงินมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในบริษัทนี่แหละ
ใช่พนักงานรอ
ก็จะ
F เพราะเขารู้ไงว่ามันขายต่ำกว่าทุนวันนี้
โอ้ เป็นตัว
ทำไมถึงชอบอ่ะพูดสิ
เป็นตัวน้ำพริกเลยได้ไหม
เอาน้ำพริกก่อนเหรอ
<laughs> ยังไงอะอันนี้ก่อนก็ได้
ทำไมถึงชอบ
ขั้นก่อนไหม อุ้ย เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่ะทำไมถึงชอบอ่ะพูดเลย
อ่ะคือตัวนี้บอกเลยว่าเป็นระบบแบบ
หนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมหนูเลือกลูกหนูเลือกโอเค
ใช่ เป็นระบบแบบว่าคล้ายๆรถยนต์ รถยนต์ยังมีน้ำมันมีไฟฟ้า
โอเค
แต่ว่า ตัวนี้
ไฮบริด
ใช่ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับมันกันแดดจะมี2แบบคือยังไงบ้างนะครับ
พี่คะส่งเสียงนิดนึง
อ๋อกันแดดมันจะมีเป็น physical กับ chemical
Physical กับ Chemical ใช่ไหมครับ
แล้วตัวนี้เป็นอะไรคะ
ตัวเนี้ยเป็นแบบผสม
ตัวนี้เป็น
ไฮบริด
เป็นไฮบ
Physical
รวมสอง
ริด
Chemical อย่างเงี้ย
อย่างเข้าด้วยกัน
เป็นไฮบริด
เป็นไฮบริด
อ่า
น้องบอสเขาบอกว่าเขาไม่เอานะพวกมาหลอกลวงประชาชนมาให้เขาขายในไลฟ์แล้วแบบจบไปเขาดูแลฐานแฟนคลับเขาต้องการแบรนด์ที่เป็นระยะยาวเขาเลือกไม่ใช่ไม่เลือกเพราะฉะนั้นตอนแรกเราไม่ได้เอาตัวนี้ใส่เข้ามาเราก็เลยโอเคถ้างั้นตัวนี้คือเราสร้างแบรนด์เราทุกอย่างในนี้เรามีเป็นแบรนด์ที่เราเหมือนฟูมฟักมาแล้วขายในเคาน์เตอร์แบรนด์ตัวนี้มี
อันนี้ใช่ปะ